นี่ครับได้เวลาแดดร่มลมตก
จะเอ๋
ไปไหนครับ
เนี่ยจะมาเก็บมะม่วง
โอเค
มะม่วงแก่หมดแล้วเนี่ย
พันธุ์อะไรอะครับ
นี่พันธุ์โชคอนันต์เนาะ
เหรอปลูกไว้กี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้อันนี้ คร่าวๆคิดว่าประมาณ3 ปีกว่าเนาะ
เอ้าอันนี้คือที่ดักแม
เออนี่ไง
ลงวันทองใช่ไหม
ใช่เนี่ยเก่งลูกเบ้อเร่อเลย ลูกไม่ใหญ่แต่มันแก่
อ๋อสวย แต่ปีที่แล้วเหมือนลูกใหญ่กว่านี้ป่ะ
เออใช่ใช่ปีนี้รู้สึกมันแก่ดู แคบลง
อ๋อ
เนี่ย
แต่ปีที่แล้วโดนไอ้นี่กินเยอะเหมือนกันนะแมลงวันเจาะเนาะเราห่อไม่ทัน
ไม่ปีที่แล้วไม่มันออกลูกเยอะกว่านี้
แต่ลูกมันใหญ่กว่านี้แล้ว เราก็ห่อแต่จะห่อแต่ไม่ทันแมลงวันสีทองเนาะ นี่ระวังมือนะ อันนี้แก่เนาะ
โอ้แก่จัด
หัวเหลืองแล้วอะ เพราะเมื่อไหร่เมื่อกลางวันเรา เอาลูกดิบไปกินกับกินอะไรนะกะปิหวานใช่ไหม
มัน เออมันเนาะ
มันไม่เปรี้ยวแต่อร่อยครับ โอเค
กรอบ
วันนี้เก็บหมดเลยไหม
เก็บหมดไหม
ก็ได้ก็ดีนะ มันน่าจะเป็นรุ่นของมันแล้วอะครับ
เออเพราะมันแก่หมด
อ๋ออันนี้นันนีให้มาเหรอครับเนี่ยมันเพิ่งมีแมลงวันเข้าไปก็มีนะเนี่ย
ก็มันไปเข้าไปสองตัวนะที่เห็น
แต่มันตายข้างล่างนี่คือเยอะเลยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่
เออได้ผล
นันนีทำใช่ไหม
ทำเองเนี่ย
นี่ครับ นวัตกรรมทำเอง เขาใส่อะไรล่อนะเดี๋ยว
มันกินผักอะไรเนี่ย ไม่กินไงเนี่ย
อ๋อ อืม
เยอะเลย
นี่
นี่ไง มันอยู่ข้างใต้
อ๋อแต่ลูกเล็กจริงๆปีนี้
แต่มันแน่นมาก
ปีแล้วดกกว่าเนาะ นี่ ปลูกเองใช้สารเคมีไหม
ไม่ใส่เลยธรรมชาติเลยเนี่ย
เห็นนะปกติเห็นใต้โคนก็คือ
แก่จัดเลย
โอเค
มันอยู่ใต้นู่น
นี่ไงฝั่งนู้นเต็มเลยครับ
ตัดตรงโน้นเหรอ
ใช่ตรงนี้ไม่เอาไม่ถึงเหรอครับเนี่ย ข้างบนนี้ก็ได้นะ
ตัดเลยเนาะ
ตัดเลยข้างบนมันไม่ถึงใช่ไหม
นี่ไง โอ้โหแก่
โอเค มันออกดอกประมาณ หน้าหนาวนะครับเนาะธันวาเนาะ นี่โอ้อันนี้ลูกใหญ่ ดูดิเต็มตะกร้าแล้วแป๊บเดียว
เหลืออีกเยอะอยู่ใต้
ใช่นั่นน่ะลูกเบ้อเร่อเลย เออในลูกใหญ่
ใหญ่
โอ้ข้างล่างนี่ลูกใหญ่เนี่ย
ไหนอุ้ยมด
เนี่ยข้างล่างนี่เห็นไหมครับ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่รู้สึกลูกนั้นจะโดนแมลงวันเจาะไปแล้วอะ
นี่นะยัง
แต่เห็นว่าเห็นฝั่งนู้นเดี๋ยวตัดมาให้ดูก็ได้ครับ
โอ้ยทำไม
นี่ผมว่าโดนเจาะนะเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย
ต้องรีบเก็บ
เดี๋ยวก็รู้หนอนสะพรึง นี่ลุง นี่ โอ้แก่แล้วล่ะ
แสดงว่าเก็บหมดเลยเนาะ
เก็บหมดเลยครับ น้ำดอกไม้ยังคราวที่เราเก็บไปหมดหรือยังครับ
ด้านดอกไม้นี่ไม่ได้เก็บเลยปีนี้ไม่ออก
เอ้ามันเยอะอยู่นะ
ออกน้อย
เอานึกว่ารอบที่เราแม่เก็บไปแล้ว
ไม่ ได้
เอา
แต่ดอกไม้สักลูกเลย
ต้องเก็บแล้วล่ะ
โอ้
นี่ โอ้
แตงโม แล้วด้านนู้นนะ
ไป
ก็
เดี๋ยวหยุดก่อน
โอ้ตอนนี้กิ่งไม่ฟันออกจะต้องฟัน
เออใหญ่โคตรเร็วอ่ะ
โคตรไวนะ โอ้
โอ้ฝั่งนี้ลูกใหญ่เนาะ เนี่ยแมลงวันเนี่ยเอาดิเนี่ย
โอ้เนี่ยลูก
อันนั้นเหลืองนะแมลงวันเกาะเต็มเลยเห็นว่าเหลืองๆนะ
อ๋อเออ
เนี่ยแมลงวันสีทองครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ย อันนี้สุกคาต้นเหรอเดี๋ยวเรามาปอกกินกันเลย
ยังไม่พอ
เดี๋ยวลอง ยังไม่ปอกใช่ไหม
ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย
ขึ้นได้ครับแข็งแรง
โอ้ยนี่ก็สุกอันนี้โอเค ว้ายหล่นแล้ว
โอ้ย
ตายแล้ว
เอ๊ะอู้
โอ้ยหล่น เพราะว่า
สุกปากอุ้ย
หล่น
สุกปากตะกร้อคือสุกแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นปุ๋ยไป แต่ไอ้มะม่วงโชคอนันต์ต้นนี้นี่คือ
คุ้มเนาะมัน
ปลูกเราปลูก
ได้กินทุกปี
อันนี้เราเก็บลูกได้ปีที่2หรือปีที่3อะครับ
ปีที่สามเนาะ
เหมือนว่าปลูก2 ปีก็ได้กินแล้วเนาะ
แล้วปีมันออก
ปีแรกมันก็ออกแต่ต้นมันเล็กมันก็ออกไม่เยอะไง
มันออกสองหรือปีหนึ่งนะ ตกแล้วเนี่ย
มันออกมา3 ปีแล้วครับ เพราะบ้านนี้อายุ4 ปีเราเริ่มปลูกตั้งแต่ สร้างบ้านอ่ะ
เนี่ยมันต้องมีทุกอย่างหมดแล้วข้างบนหมดอ่ะไม่มีแล้ว
ครับ เสียงลงมาเก็บตรงนี้ โอ้ นี่ นี่ครับ
เนี่ยสุขาต้น นู่น ที่นู่น
น่าจะอร่อย เนี่ยอันเนี้ยอย่างเนี้ยครับน่าจะโดนแมลงวันสีทองเจาะนะครับ
ข้างบนนี่เอาไม่ได้เดี๋ยวเก่งเอา
นี่ เกษตรกรสาวมีหน้าที่เก็บอย่างเดียวนะไม่ได้บำรุงไม่ได้รดน้ำไม่ได้อะไรทั้งนั้น
อันนี้แหละชอบมาเก็บ
<laughs>
แต่รถไม่ไหวอ่ะ
เอาหน้าเหรอเอาหน้าเหรอ
ไม่นี่มันไม่ต้องนั่นน้ำแล้วมันเย็นแถวเนี้ยเนาะ
ไม่หรอกเพราะว่าแถวนี้มันน้ำสายน้ำบาดาลมันผ่าน เนี่ยครับได้ยินเสียงไหมครับ
ก็นี่ไงเรามีอะไรอ่ะปลาปลาตรงนี้นี่
ปลาเราสูบอยู่ต้นนู้นต้นมะม่วงอะไรนะ
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้นู่นบ่ออยู่ตรงนู้น
ก็อันนี้มันที่พักไง
<laughs> ชุดสวยงามสมบุกสมบันมากสวยด้วยทนด้วย
ทนค่ะทนอย่างหนาเลยเนี่ย
<laughs>
ทุกอย่างอย่างหนาหมดเลยเนี่ย หนึ่งลูกอย่าลืม
ไหนดูดิ โอเค
หมดค่ะ
หมดยังฮะข้างหลัง จะไม่เหลือให้นกให้หนูเลยใช่ไหม
อย่ามันมีตั้งหลายอย่างมันได้กินเชอรี่ต้มลง
<laughs> โหด
นู่นแม่ซ่อนอยู่นะสอง
นี่
เดี๋ยวสูงเก่งเอาเด้อ
โหดมาก
เอาหมดเลย
นกหนูก็ไม่ให้
ไม่ชอบอยู่ละ
เชอรี่ก็ไม่เหลือให้นกกินนะเอาเลยนะบันไดลิงใช่ไหม
เก็บ
ปีนขึ้นสุด แต่ที่บ้านไหนมีต้นไม้ผลไม้เยอะๆนี่คือนกเยอะเนาะ
มีหลายสายพันธุ์ด้วยเยอะ
นกแปลกๆเนาะ ก็สดชื่นดีครับเหมือนแบบเราเลี้ยงเขาแบบธรรมชาติอะ
แล้วก็มันก็มาแปลงรังทำรังอยู่บนหลังคาใช่ไหม
ใช่แล้วเวลาฝนตกก็ไปรังมันก็ไปบัดไอ้ท่อรางน้ำฝน
ต้องจ้างเขามา
<laughs> เป็นการ แม่ระวังนะ
ไปละ ทางนี้ไม่มีแล้วนะเดี๋ยว
มีเอา
สูงๆเอาไม่ได้
ลูกเล็กนี่ก็ทิ้งไว้ใช่ไหมเอาไว้เถอะ
เอาไว้อย่างนั้น
ลูกนี้ล่ะ เอาไว้งี้เนาะ
เนี่ยเออเนี่ยเดี๋ยวสูงๆเก่งเอา
อ๋อตรงนั้นอีก
เล็กทั้งมัน
ตรงนั้นแล้วก็ตรงนู้นเห็นไหมฝั่งนู้นฝั่งนู้นอะเห็นป่ะ
เอาไม่ถึงเอาไม่ถึง ก็เอาไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวต้องไปอยู่ฝั่งนู้น
ได้เดี๋ยวก็ไปเก็บน้ำดอกไม้รวดเลยก็ได้ครับ อันหล่นเมื่อกี้
เออไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เหี่ยวแล้ว
ดู จะไปไหนต่อต้นนู้นนะครับ
นี่ไงนั่นน่ะรู้สึกว่าตรงนั้น
ครับ
ลองไปดูแต่มันร้อนไง
แต่มันก็จะ6 โมงแล้วนะ
จะ6 โมงมันจะแดด ได้อยู่
โอเค ตรงนี้แม่เอาไม่ถึงใช่ไหม
อืมเออเอาไม่ถึง
นี่ครับ
เออเนี่ยนี่โอ้
เนี่ยสุกแล้วเนาะหัวมันแบบ โอเค